อันนี้พอจะมีโปรตีนแนะนำไหมเพราะว่าหนูแพ้แลคโตส กินแล้วท้องเสีย
อ๋อโปรตีนใช่ไหม เหมือนแอร์เคยคุยบ่อยนะว่าแพ้แลคโตสใช่ป่ะ
ใช่กินแล้วท้องเสีย
นี่อาจะบอกตัวนี้เลย แนะนำตัวนี้เลย
อันนี้ไม่มีแลคโตสใช่ไหม
no no โปรตีนพืชล้วนๆ
อื
ไม่ได้มีส่วนผสมของนมวัว
ม
แล้วบางคนแพ้เอสโตรเจนจากถั่วเหลือง นี่ก็ no ถั่วเหลือง
อื
no GMO นะ
ม
ซึ่งตัวเนี้ย รู้จักเมล็ดฟักทองปะ
รู้จักค่ะ
โอ้เมล็ดฟักทองที่มีแบบโปรตีนเยอะมาก แล้วเป็นไขมันที่ดีด้วย ซึ่งอันนี้เป็นเหตุผลที่อาทานโปรตีนตัวนี้ และแอร์เวลาเรากินโปรตีนเยอะๆ สิ่งที่เราควรระวังคืออะไรแอร์รู้ปะ
อะไรอ่ะ
โซเดียม คือเราต้องระวังเรื่องโซเดียม แต่โปรตีนยี่ห้อนี้โซเดียมต่ำ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่อาเนี่ยเลือกเนาะ อันนี้โซเดียมต่ำสกัดมาจาก